สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ พระองค์นี้ก็คือพระ ซุ้มดอกพิกุลนะครับพี่น้องครับ เรียกว่าพระซุ้มดอกพิกุล เนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับผม ก็เป็นพระที่หายากนะครับ พิมพ์นี้หายากมากๆนะพี่น้องครับ เนื้อหานั้นสวยงาม โดยเฉพาะเป็นเนื้อผงยาจินดามณีด้วยยิ่งหายากไปใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ นี่ ยันด้านหลังจะเป็นเอกลักษณ์นะครับของท่าน นะฮะ นี่ครับ สวยงาม นี่ฮะซุ้มดอกพิกุลนั้นงดงามมากนะพี่น้องที่รักครับ สวยให้ลองขยายดูเห็นไหมครับ นี่จะเป็นลายดอกพิกุล นี่ครับเนื้อผงยา หายากครับพิมพ์นี้ หายากนี่ครับลายดอกพิกุลสวยงาม พยายามทำมือนิ่งๆให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับพี่น้องครับ อันนี้เห็นไหมครับ นี่ครับองค์พระ เนื้อผงยาจินดามณีครับผม สวยมาก นะครับ ด้านหน้า ด้านข้างนะครับผม แล้วก็ด้านหลัง นี่ครับเนื้อผงยา สวยงามเหลือเกินพี่น้องครับนี่ครับ เป็นพระที่มีมูลค่านะครับมีการสะสม ลูกศิษย์ลูกหาก็ ล้วนแต่ รักนะครับใครมีก็หวงแหนนะพี่น้องครับเพราะว่าหลวงปู่บุญนั้นขึ้นชื่ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำวัตถุมงคลอะไรออกมานะครับ เนื้อผงยา เป็นพิมพ์ซุ้มดอกพิกุลครับผม นี่ครับ ที่สวยงามอีกพิมพ์หนึ่งเนาะพี่น้องครับงดงาม งดงามมากครับผม นี่ครับเห็นกันชัดๆเลย นี่ สวยไหมครับผม สวยงามมาก